ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิป Charm นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะรวบรวม Charm ทุกตัวในเกมมาไว้อยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะ ทุกอย่างที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ Charm สามารถดูคลิปนี้ให้จบได้เลย เริ่มแรกมาเนี่ยทุกคนจะเกิดมาที่เมือง Fox Town เนาะให้ทุกคนเดินเข้ามาที่ร้านคล้ายๆ รูปกระดิ่งนะ ในร้านเนี่ยจะมี Charm ทั้งหมด 6 ชิ้น ชิ้นแรกก็คือ Lucky Bell ราคา 370 Charm ตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่ม luck ให้เรา 1-3%อยู่ที่ดวงของเรานะว่าจะได้ stat อะไร stat ของ Charm เนี่ยจะมีตั้งแต่ SS ลงไปถึง F เลยก็ SS คือดีสุด ต่อมาเนี่ยจะเป็นตัว Rock Pounder ตัวนี้จะสามารถให้ได้ 2 สถานะก็คือ Endurance กับ Boss Damage แล้วก็มีความสามารถพิเศษก็คือบวก 25%กับพื้นที่เป็นพื้นหิน อันต่อมาจะเป็นตัว Blue Spring Blue Spring ตัวนี้จะบวกค่า Jump Power หรือก็คือกระโดดสูง ตัวนี้สามารถบวกได้ 2 stat ยิ่งมีเยอะยิ่งกระโดดสูงนะ แล้วก็ความสามารถพิเศษของมันก็คือ เมื่อเรากระโดดเนี่ยจะทำให้เราเล่นเสียง Gravity Coil หรือก็คือสปริงฟ้าในเกม Roblox นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถเพิ่มของให้เราถือได้บวก 1-9 เลย ต่อมาจะเป็น Controller Glove ตัวนี้ก็ตามชื่อบวกค่า Control หรือก็คือค่า Skill Check ให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น Night Vision ราคาอยู่ที่ 9,000 บวก Endurance ให้ 2-4 พร้อมกับความสามารถพิเศษคือมองเห็น Skill Check ครั้งต่อไปที่จะมาถึงสำหรับใครที่ซื้อ Charm มาเรียบร้อยแล้วได้ stat ไม่ดี ให้มาที่ตัวร้านของแบงค์เลย ด้านข้างจะมีตัว NPC ที่เขียนว่า Appraiser กดคุยเข้าไปได้ เมื่อคุยแล้วเนี่ย ให้กดคลิกหัวข้อ I would like to buy Charm Chisel ในราคา 25,000 ตัว Charm Chisel เนี่ย จะเป็นตัวที่สามารถทำให้เรารี stat Charm ได้ เมื่อเราถือขึ้นมาแล้วคลิกเนี่ย เราจะเห็นปากกาอยู่ข้างๆตัว Charm เนาะ แล้วเราคลิกที่ปากกาเลยครับ ยิ่ง stat ของ Charm สูงเนี่ยยิ่งรีแบบแพงนะ หรือก็คือ Charm เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ระดับ ถ้าเราใช้ระดับสีแดงหรือระดับ DY เนี่ยราคาก็จะแพงกว่า อย่างเช่น Mythical 1450 ถ้าเป็นตัวแดงเนี่ยจะ 1675 เนาะ ต่อมานะครับเราจะพาทุกคนไปที่ Combat Guild กันเลยเนาะป่ะในส่วนต่อมานะครับทุกคนเราจะไปตัวของ Combat Guild นะ ให้ทุกคนหันขวาครับ ทุกคนจะเห็น Charm 3 ตัวนี้เนาะ ตัวแรกนะครับ Regen Coil ราคา 400 บวก Stat Endurance 2 Stat แล้วก็ Regen เลือดเรื่อยๆเนาะ ต่อมานะครับ เป็น Super Regen Coil ราคา 25,000 เป็นตัว Regen Coil ขั้นอัปเกรดนั่นแหละ ฮิวเลือดแรงขึ้น แล้วก็ฮิวผู้เล่นข้างๆคุณด้วยนะเวลาสู้บอสอะต่อมานะครับ War Shield ราคา 10,000 ตัวนี้จะบวก Endurance เนาะ แล้วก็ความสามารถพิเศษคือสามารถ parry damage ของบอสได้ 50%นะ คือว่าไฟล์ Verdant Well มันหายไปไหนไม่รู้นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นผมจะพาทุกคนมาดู Charm ตัวของ Jar of Jam นั่นเอง นี่เลย Jar of Jam ตัวนี้จะราคา 2,000 บวก Haste กับ Walk Speed แค่นั้นแหละครับ ต่อมานะครับ ผมเบื่อข้างบนแล้ว ผมจะลงไปข้างล่างมั่ง เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Charm ทั้งหมด แต่ก่อนที่เราจะลงไป เรามาแวะดู NPC ตัวนี้กันก่อนดีกว่า NPC ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Charm ไฟสองทางนั่นแหละ ใครที่ลงไปแล้วมืดก็ซื้อได้นะครับ จะทำให้ทางสว่างขึ้น ก็แค่นั้นเลย ป่ะเราไปเจอกันข้างล่างดิก็เจอกันอีกครั้งครับผม ก็พอเราลงมาข้างล่างแล้วเนาะให้เราเดินเลี้ยวขวามาตรงที่ส่งรถ เราก็จะเจอกับ charm ที่แอบค่อนข้างเนียนเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยถึงมันจะแอบเนียนแค่ไหนก็ตามนะครับไม่ต้องไปซื้อมันเนาะเพราะมันกากมาก มันจะทำให้คุณหูหนวก นั่นเอง ป่ะเราไปต่อกันที่ต่อไปดีกว่า พี่ charm ข้างล่างหมดแล้วเหรอเออมีแค่นี้แหละมีแค่ชิ้นเดียว ก็เหมือน Verdant Vale เลยอะทุกคน เมื่อทุกคนขึ้นเขามาสักพักนะครับ ทุกคนก็จะเจอกับคนที่ถูกทิ้งนะครับ หรือก็คือคนเล่นกล้ามอย่างนี้นั่นเอง ให้ทุกคนเดินเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาถึงเนี่ย ทุกคนก็จะเจอกับ Lifting Bell ในราคา 9,000 นะ ขึ้นชื่อว่า Lifting แต่ไม่ได้ช่วยให้คุณยกของได้เยอะขึ้นเนาะ แต่จะทำการบวก Stat Endurance ให้เรา 2 อย่างนะ มาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเสียเงินกันไปหลายหมื่นแล้วแหละ เราจะพาไปที่เสียเงินที่ต่อไปนะครับ ก็คือ Traveling Merchant นั่นเอง เมื่อเรามาถึงตัวของแม่ค้าลึกลับ ให้เรากดคุยได้เลยครับ Charm ในนี้จะมีทั้งหมด กี่ charm ไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เนาะ ก็อธิบายตามนี้เลย ชิ้นแรกเลยนะครับ ก็คือ Cauldron Hat Cauldron Hat เนี่ยจะมี stat ก็คือ Walk Speed Strength แล้วก็ Haste ส่วนความสามารถของมันก็คือมันจะ buff Enchant Strength ให้กับเรา 20%นะ ต่อมาจะเป็นในตัวของ Tenacity Brace ตัวนี้จะบวก Stat Endurance แล้วก็มีความสามารถกันตายก็คือเมื่อเลือดลดเหลือ0จะเด้งกลับไปที่ 50 นะ ที่ 3 Super Blue Coil ตัวนี้จะบวก Stat Jump Power ให้กับเรา 2 stat แล้วก็มี Passive ก็คือทำให้เราสามารถกระโดดได้ 2 รอบ ชิ้นที่ 4 Energy Apparatus ตัวนี้จะมี stat บวก Strength ตัวที่ 5 Haste Coil ตัวนี้จะบวก Haste กับ Walk Speed ตัวที่ 6 จะเพิ่มแสงไฟรอบๆตัว ต่อไปจะเป็น charm ที่ต้องทำ quest เนาะใครขยันก็ไปทำใครไม่ขยันก็ไม่ต้องทำนะครับ Charm Banjo นะครับทุกคนให้ทุกคนมาที่ฟาร์มหรือ Verdant Vale เนาะแล้วก็มาหาเจ้าตัวนี้เลย เมื่อทุกคนมาถึงเนี่ยให้คุยแล้วก็รับ quest กับมันได้ เมื่อรับมาแล้วมันจะบอกให้เราเนี่ยไปขุดหา sheet music มา 10 ชิ้น ก็สามารถหาได้ทั่วๆฟาร์มเลยเนาะความสามารถเนี่ย stat จะบวก Endurance นะครับ แล้วก็มีความสามารถที่จะ boost luck ให้เรานะ ในส่วนของ Charm Farmer Hat นะ ให้ทุกคนขับตรงเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเจอกับฟาร์มหรือก็โรงนา แล้วก็เดินเข้ามาในโรงนาเลยทุกคนจะเจอกับ NPC ตัวนี้ ให้ทุกคนรับ quest กับตัวนี้ได้เลยนะครับ stat ของมันจะบวก Strength Endurance แล้วก็ Control เนาะ ต่อไปจะเป็น Flower Crown นะครับ ก็ให้ทุกคนขับตรงมาทางออกจากฟาร์มเลยเนาะ เมื่อถึงแยกแรกให้เลี้ยวซ้ายครับผม แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบนะ เมื่อถึงเนี่ยทุกคนเลี้ยวซ้ายมาครับผม ก็จะเจอกับต้นไม้มีหน้า ให้ทุกคนสามารถรับ quest กับต้นไม้มีหน้าได้เลย มันก็จะบอกให้คุณไปขุดต้นไม้เกือบทั่วทั้ง map เลย ตัวนี้จะบวก stat Endurance Strength Control ความสามารถพิเศษคือไอเทมชิ้นไหนที่ขุดมาแล้วไม่ติดสถานะใดๆเลย มันจะติดสถานะ Purify แล้วก็คูณเงิน 1.15 นะครับ มาในส่วนของ Blueshroom นะครับ ตัวนี้จะสามารถหาได้จากเมือง Enchant เลยเนาะ ให้ทุกคนตรงเข้ามาที่บ้านหลังที่ 2 นะครับ ก็จะเจอกับ NPC ที่ใส่แว่นไม่ตรง แล้วก็ NPC ผ้าพันคอ ให้ทุกคนขุด ให้ทุกคนคุยไปได้เลย เมื่อคุยเสร็จเนี่ยมันจะให้คุณขุดของให้มันนะ กี่อย่างไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ขุดในนี้นี่แหละ ไม่ต้องไปไหนหรอก เมื่อทำเสร็จก็จะได้มานะครับ Stat ของมันจะบวก Endurance กับ Boss Damage นะครับ และความสามารถพิเศษเนี่ยมีโอกาส 25%ที่จะติดสถานะ Blue Pearl คูณกัน 1.5 สำหรับ charm ต่อไปจะเป็น Ectoplasm Sleeve นะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่ quest ผีได้เลย ก็จะเป็น quest ตรงนี้นะ ให้ทุกคนรับ quest กับพ่อหนุ่มคนนี้ได้เลยครับ มันก็จะบอกให้คุณขุดผีมา 3 ตัว คุณก็จะได้ตัว Ectoplasm Sleeve มาเมื่อทำ quest เสร็จนะ Stat ของมันก็คือบวก Endurance กับ Control แล้วก็มีโอกาส 20%ติดสถานะ Plasma หรือก็คือคูณเงิน 1.4 เท่า ต่อมาจะเป็นในส่วนของดาบ Katana นะครับ ทุกคนให้ทุกคนขับเลยชายหาดมานิดนึงเนาะ แล้วจะเจอกับทางขึ้นภูเขาก็ให้ทุกคนขับขึ้นไปเลย เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เมื่อถึงตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนขึ้นไปได้เลยนะครับ เมื่อถึง lighthouse ให้เราตรงไปอีกนิดนึงครับผม เราก็จะเจอกับนินจาสาวเนาะที่อยู่ขอบหน้าผา ให้ทุกคนมาคุยกับคนนี้เลยนะ มันก็จะให้ quest เราไปตีบอส1ตัว เมื่อตีเสร็จเนี่ยมันจะให้ดาบ Katana เรามานั่นเอง Charm ตัวนี้จะบวก stat control อย่างเดียวนะครับ หลังจากที่ผมอธิบาย charm ไปเยอะแยะตะแปะไหหลำแล้วเนี่ย ทุกคนก็น่าจะทำการสำรวจแบบเนี้ยมาค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งจนถึงขั้นที่สามารถข้ามฟากได้เนาะ เมื่อข้ามฟากได้เนี่ยให้ทุกคนครับมาที่เรือข้างๆ Cinder Shore เนาะ มาถึงเนี่ยเอารถเข้าไปจอดเลยแล้วก็เสียเงิน 3,000 เพิ่มไปอีก เมื่อคุณเสียเงินแล้วเนี่ยให้คุณรอเวลาหมดครับ แล้วก็อยู่ในรถก็ได้เดินเล่นบนเรือก็ได้เดี๋ยวมันจะพาคุณไปเนาะ เราตัดไปที่เสียเงินที่ต่อไปกันดีกว่า สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็แสดงว่ายินดีต้อนรับสู่ช่วงท้ายเกมนั่นเอง ก็ช่วงท้ายเกมเนี่ยคุณจะหมกมุ่นอยู่กับเกาะ 2 เป็นหลักเลย แต่ไม่ต้องห่วงไปครับ คลิปนี้เราจะ guide charm ที่อยู่เกาะ 2 ได้ดีๆนะ ก็เมื่อเรามาถึงเนี่ยเราจะอยู่ในเมืองของ Copper Mesa นะ ซึ่งอยากรู้ว่าที่นี่มี charm อะไรไหมไม่มีครับ ขับเลยไปได้เลยที่นี่มันไร้สาระ เมื่อเราขับไปสักพักเนี่ยเราก็จะเจอกับ Arona Jungle นั่นเอง ถึงแล้วคุณก็เลี้ยวซ้ายได้เลยครับ เดินขับตามทางซ้ายเนี่ยแหละ ขับมาเรื่อยๆครับ ทุกคนจะเจอภูเขาไฟ แต่อย่าเพิ่งเข้าเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก่อน เราจะเจอกับหมู่บ้านชนเผ่านะ ให้ทุกคนเข้ามาที่Tiki Shop เราก็จะเจอกับตัว Solastic Bell ในราคา 19,000นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น charm ที่ค่อนข้างแย่ ถ้าเกิดเราไม่มี Solastic Stitch เอ้ย เอ้ย ถ้าเราไม่มี Solstice Shovel เนาะ แต่จะซื้อไว้ก็ซื้อได้ครับทุกคน ซื้อไปเลย ในส่วนของอีกฟากของหมู่บ้านเราก็จะเจอกับนินจานะครับ เมื่อเรามาคุยกับมันเนี่ย มันก็จะถามว่าสนใจที่จะเรียนวิถีนินจาไหม ถ้าสนใจเนี่ยให้ซื้อ headband ของมัน คุณก็ซื้อไปครับผม แล้วเมื่อคุณซื้อเนี่ย แล้วคุณกลับไปคุยมันอีกรอบหนึ่งเนาะ คุณก็จะรู้ว่าคุณถูก scam เรียบร้อยแล้ว เพราะมันจะไม่ได้สอนวิชานินจาอะไรให้เลย แต่ไม่ต้องห่วงครับ นินจาตัวนี้นี่เป็นของที่ตีบอสค่อนข้างดีเลย ความสามารถมันก็คือบวก boss damage นะครับ แล้วก็ passive ของมันเนี่ย เมื่อเรากด parry บอสได้เนาะ มันจะได้ stack focus ยิ่ง stack focus เยอะเท่าไหร่จะยิ่ง damage บอสแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรามาถึง charm ตัวสุดท้ายที่หาได้ตาม map แล้วนะ ก็คือ Imp Horn นั่นเอง เราสามารถเข้ามาในส่วนของ Mount Charcoal แล้วเราก็เลี้ยวขวาตรงนี้ครับ เราก็จะเจอกับ Purple Guy นะ เราเข้ามาคุยไม่ต้องคุยหรอก เราเดินเข้ามาทางขวา เราจะเจอ Imp Horn อยู่ 3 อัน คุณก็กด E ใช่แล้วก็กดซื้อได้เลย Imp Horn เนี่ยจะบวก Strength แล้วก็ความสามารถพิเศษคือทำให้เราเสียเลือดเร็วขึ้น แต่แลกกับ damage ที่แรงขึ้นต่อฮิตนะ ต่อมาจะเป็น charm ที่ได้จากการเก็บ Journal ให้ครบนะครับ เริ่มจาก Fernhill Forest นะครับ ชิ้นนี้จะบวก luck 1-6%มีทั้งหมด 3 stat นะ ต่อมาจะเป็น map Verdant Vale นะครับ จะได้ Archer Hat บวก Control Haste แล้วก็ Strength มี 3 stat เหมือนกัน ชิ้นต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของ Umbrella Hat ต้องเก็บ Cinder Shawl ให้ครบ100นะ อันนี้จะบวก Control 2-6%แล้วก็ทำให้เรามีแรงโน้มถ่วงน้อยลง หรือก็คือเวลาเราตกเนี่ยจะตกช้าลง ชิ้นต่อมาจะเป็น Gassy Lantern จาก Rooftop Woodland ตัวนี้จะบวกค่าที่เราถือของได้ 6-18 แล้วก็บวกค่า Light Source 1นะครับ ต่อมาครับเป็น Cinder Cavern นะ ก็คือระเบิด Dynamite Sash Dynamite Sash จะไม่บวก stat อะไรเลย แต่จะมีโอกาสนิดนึงที่จะทำ damage คูณ 2 ในการกดนะครับ ชิ้นต่อไปครับ Ice Pick ได้จากการสำรวจ Mount Cinder ครบ100นะ อันนี้บวก Strength 3 stat ต่อมาจะเป็นในส่วนของเกาะที่ 2 แล้วนะครับ map แรกก็คือ Copper Mesa นั่นเอง Copper Mesa จะให้ Cowboy Hat เรามาครับ อันนี้จะลบ Walk Speed 1-4 เลยนะ แล้วก็มี Passive ก็คือเมื่อเรากดฮิตแรกของเราเนี่ย skill check จะใหญ่เท่าหลอดบาร์เลย ต่อมาจะเป็น Fruit Hat นะครับ ได้จาก Arona Jungle ถ้าดวงดีมากๆจะได้บวก stat แต่ถ้าดวงไม่ดีจะได้ลบเนาะ ส่วน stat จะมี Haste กับ Walk Speed แล้วก็ความสามารถพิเศษเนี่ยจะสามารถฮิวเลือดของเราเวลาขุดนะครับ อันนี้drop จาก Mount Charcoal นะครับหรือก็คือ Blessing Gauntlet อันนี้จะบวก Strength 2 stat Control 1 stat แล้วก็ความสามารถพิเศษคือสามารถอยู่รอดในภูเขาไฟได้นะ ชิ้นสุดท้ายครับ Prismatic Crown อันนี้คือต้องทำ Journal ทั้งหมดในเกมให้ครบนะ จะบวก stat Endurance Strength แล้วก็ Luck นะครับ แล้วก็ความสามารถพิเศษคือมีโอกาสติด Chromatic เพิ่มขึ้น100เท่า ในส่วนของ Chromatic เนี่ยจะทำให้วัตถุชิ้นนั้นคูณเงิน 5.5 นะ ต่อมาจะเป็น charm ที่ drop จากบอสนะครับ ชิ้นแรกคือ Fastball Foot drop จากบอสใน Verdant Vale หรือก็คือบอสกระต่าย ชิ้นนี้จะบวก luck ให้เรา2 stat นะครับ ชิ้นสุดท้ายครับผม Radioactive Horn drop จากบอส Molten Monstrosity นะครับ ตัวนี้จะบวก stat ตีบอส damage แรงขึ้นกับ Endurance แล้วก็ความสามารถพิเศษก็คือไอเทมที่ติดสถานะ Plasma หรือ Petrify จะกลายเป็นสถานะ Radioactive นั่นเอง ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิป charm ทั้งหมดในเกมนะ ใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยเดี๋ยวผมไปตอบนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม